เธอเคยจำทุกอย่างแทนผม แต่หลังจากอุบัติเหตุวันนั้น เธอจำไม่ได้ แม้แต่ผมและลูก
ฉันเคยมาที่นี่ใช่ไหม
วิชาเหมือนเดิมไหมคะแม่
ผมขอคุณแต่งงานที่นี่ไง
แล้วฉันตอบคุณว่ายังไง
คุณพยายามจำหน่อยได้ไหม คุณลืมทุกอย่างได้ยังไง
พ่อ แม่หายไปแล้ว แม่ แม่อยู่นู่น
ผมขอโทษ คุณไม่ต้องจำอะไรแล้ว
เขาเปิดเพลงนี้อยู่ ตอนที่คุณขอฉันแต่งงาน
สุดแผ่นดินแผ่นฟ้าที่กว้างใหญ่จะมีคนมากมาย
AIS Music Store KKBOX ฟรี 2 เดือนสำหรับลูกค้า SERENADE โทรดอกจัน 979 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยม วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้